นี่เพื่อนๆเขาบอกว่าเขาทำตามเรามาหลายคลิปแล้วนะเขาทำสินค้าสวยสินค้ามีคุณภาพที่ดีแล้วก็ราคาเหมาะสมด้วยแต่ลูกค้าเขายังไม่ซื้อสินค้าเขาสักทีเราจะบอกอะไรให้นะถ้าเพื่อนๆยังขายสินค้าไม่ได้เนี่ยเป็นเพราะว่าลูกค้ายังไม่เชื่อใจคุณค่ะสงสัยกันใช่ไหมอย่างนี้เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังก่อนที่เราจะผลิตสินค้าในคอลเลคชันใหม่ๆออกมาจริงๆเราต้องรู้เทรนด์ของตลาดก่อนเราต้องลอง test สินค้าก่อนว่าสินค้าเนี่ยมีความต้องการของลูกค้าอย่างแน่นอนแต่เอ๊ะฉันเอามาลงขายมันก็ยังขายไม่ได้เนี่ยจะบอกว่าเรื่องคุณภาพสินค้าเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งเรื่องเทรนด์ก็เป็นเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือความเชื่อใจของลูกค้าค่ะอย่างนี้นะความเชื่อใจของลูกค้ามันสำคัญยังไงในโลกออนไลน์เนี่ยมีคนขายสินค้าเต็มไปหมดแล้วคนที่เขาขายได้ก็มีเยอะด้วยนะลูกค้าเนี่ยเขาเลือกซื้อจากความรู้สึกว่าเชื่อใจร้านค้าร้านเนี่ยได้เพราะฉะนั้นถ้าเราทำให้ลูกค้าเชื่อใจได้เนี่ยโอกาสที่เขาจะซื้อสินค้าของเรามันก็มีสูงขึ้นค่ะพูดง่ายใช่ไหมแล้วเราจะสร้างความเชื่อใจให้ลูกค้าได้ยังไงมันง่ายมากค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆลองเอาหน้าตัวเองออกหน้ากล้องสิคะกดปุ่มไลฟ์สดแสดงตัวตนให้ลูกค้าเห็นบ่อยๆพูดคุยกับลูกค้าเหมือนคุยกับเพื่อนค่ะแล้วลูกค้าเขาจะเห็นหน้าคุณบ่อยๆเขาก็จะเกิดความคุ้นหน้าความรู้สึกคุ้นชินเหมือนเพื่อนกันแล้วเขาก็จะเชื่อใจร้านค้าเรามากขึ้นค่ะสำคัญเลยนะความเชื่อใจเนี่ยคือหัวใจของธุรกิจออนไลน์ค่ะไม่ว่าเพื่อนๆจะขายอะไรนะคะถ้าอยากขายได้ขายปังในโลกออนไลน์เพื่อนๆต้องสร้างความเชื่อใจกับลูกค้าให้ได้ค่ะลูกค้าเขาก็แค่ต้องการความมั่นใจว่าเขาจะได้สินค้าที่ดีจริงๆตามที่เราโฆษณาไว้และคนที่จะทำให้ลูกค้าเชื่อใจได้มากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะอ่ะงั้นลองคิดตามดูนะคะคุณอยากซื้อเสื้อผ้าที่เห็นแค่รูปใน IG หรือว่าคุณอยากเห็นคุณจริงๆที่มาพูดคุยแล้วสาธิตการใส่แน่นอนว่าคุณอยากเลือกอย่างหลังค่ะวันนี้จะนำ3เทคนิคที่ทำให้ลูกค้าเชื่อใจมาฝากเพื่อนๆค่ะ 1. ไลฟ์สดโชว์เสื้อผ้าใหม่ทุกสัปดาห์ไปเลย 2. ทำวิดีโอสอน match ชุดให้ลูกค้าดูกันจะๆไปเลยค่ะ 3. แชร์เบื้องหลังการผลิตสินค้าให้ลูกค้าของเราเห็น 3 เคล็ดลับนะเป็นความลับของ Ploypa Studio เลยนะเราเริ่มไลฟ์สดทุกวันเสาร์อาทิตย์ใส่เสื้อผ้าให้ลูกค้าดูและตอบคำถามลูกค้าในไลฟ์สดค่ะผลลัพธ์ก็คือเรามียอดขายเพิ่มขึ้น 100% โดยที่ยังไม่ได้ยิง ad แม้แต่บาทเดียวสรุปความเชื่อใจเท่ากับยอดขายพุ่งอยากให้แบรนด์เสื้อผ้าของคุณปังและดังในโลกออนไลน์สร้างความเชื่อใจก่อนแล้วยอดขายจะตามมาเองเริ่มวันนี้แล้วคุณจะเห็นผลชัดเจนแน่นอนค่ะถ้าเพื่อนๆมีปัญหาในการขายเสื้อผ้าอย่าลืมคอมเมนต์ถามเราไว้นะคะเพราะว่าถ้าคุณขายเสื้อผ้าอยู่เราคือเพื่อนกันค่ะฝากกดติดตามไปด้วยนะคะแล้วถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดหัวใจกดบันทึกเอาไว้ด้วยค่ะเราไลฟ์สดคอลเลคชันใหม่ทุกวันเสาร์อาทิตย์อย่าลืมเข้ามาดูกันนะ